สวัสดีครับวันนี้ครับมาอยู่กับผมนะครับบอมเกมเมอร์ทีวีนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับเด็กขับของผมเองนะครับวันนี้นะครับจะมาสอนการ อ่า แลกแลกอ่า item ของ Team Fortress ก่อนนะครับ นี่นะครับ ต้องอันดับ ก่อนที่จะแลกได้นะครับต้องไปเปิด อ่า Steam Card ก่อนนะครับผมสิบห้าวันนะครับ โอเคเนี่ยจะไปแลกนะครับอันไหนไม่จำเป็นก็เปลี่ยนไปนะครับ สมมติผมไม่เอา เข้าเว็บก่อนนะครับอันดับแรกครับเปิด เบราว์เซอร์ของคุณก่อนนะครับแล้วแต่ เบราว์เซอร์ของคุณเองนะครับ ไปที่ Google ครับ อ้าวแลกแลกแลก ไปรัดแดกละ ฉีดโอเคครับเขียนว่า Team Fortress เอา Team Fortress สอง อ่า ตัวทีนะครับเอา นี่นะครับ โอเคนะครับผม นี่นะครับ Scrap T T F โอเค นะครับเข้าไปแล้วครับ ก็อันดับแรกนะครับ login นี้ login อันนี้ก่อนนะครับ login อ่า Steam ก่อน อาจจะมาแลกเปลี่ยนปืนอะไรงี้ก็ได้นะกุญแจอะไรก็นี่ ไปนะครับอันดับแรกผมจะไปแลกอ่า นี่ครับ อาวุธนะครับ Scrap God อ่านผิดก็ขออภัยนะครับไม่เก่ง อังกฤษเท่าไหร่ โอเค มูดผมอยากได้อะไรวะ โอเครู้ละอยากได้อะไร สมมติปืนใช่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  นี่ไง เอาเอาไหนดีวะ หรือเรือไหน เดี๋ยวเดี๋ยว อันดับแรกอันดับแรก spy ก่อน อยากได้ spy อยู่ดี เอานี่เรือนี้ดีวะเรือนี้ดี เลเวลห้าห้าห้าหมดแหละ เอาไหนอ่ะเอา เอา นี่มันเช้าอ่ะ เอานี้แทนแล้วกัน เสียได้เป็นหนึ่งอย่างแล้วนะ ต่อไปเป็นของ อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย ต่อไปเป็น มีแล้วมีแล้วนี่นะครับ อันที่สอง ได้อันสองแล้วนะครับโอเค ผมกรุณาเลือกปืนก่อนนะ โอเคอันนี้อันนี้ดีกว่าวะ เรื่องไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน โอเค โลก็อยากได้อยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคนะ ก็ไร้สาระก่อนนะครับตอนนี้ คอสโบได้แล้ว อยากได้นี่ว่ะไม่เอามีละนี่ไงนี่ไง power jack นี่ไปแลกเปลี่ยนเอา แลกอะไรมาเยอะจัง เขี้ยวหมาเห่า เห่าอะไรตอนนี้ โอ้ย โอ้ยชิต พอยบริฟักเกอร์ โอเคนะครับต่อได้ไปแล้วนะครับไปที่ อ่าตรงที่มีรูปกระเป๋ามั้ง โอเคแลกเปลี่ยนนะครับ ผมแลกอะไรมาบ้างวะไม่ใช่จำไม่ได้ เอาอันนี้อันดับแรกครับ อันนี้ไปแล้วอันนี้อัปเกรดอัปเกรด แลกอะไรวะจำไม่ได้เลย ชั่วชี ไม่ดีเท่าไหร่ต้องการเนี่ยนี่ ต้องการ power jack เหรอไม่เอา เอาไหนดีวะ กูไปแลกของเข้าไปแล้ว ใช้ไว้เดียววะ ใช้นี่ ใช้นี้แล้วกัน แลกใหม่ก็ได้โอเค โอเคไหนไม่ใช่อีก เอาก็เอาอันเดียวพอ อันนี้ไม่อยากได้เลเวลสามสิบเยอะอยู่นะ โอเคโอเค ต้องการมีนี่ขาดลบหนึ่งแล้ว โอเค เอาอันอันนี้เอาสองอันนี้ หรืออันนี้ หรืออันนี้ เออ เรือนี้ อันไหนดีวะอันนี้ไม่เอาไม่ให้โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ไหนดีวะ อยากเก็บไว้ทั้งคู่วะ อืมเลือกยากจริงๆเอาไหนวะอัน Face of Steel ระหว่าง Warrior เอา เอาเอาติ๊กตอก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 นี่แล้วกัน กดที่กดที่ เทลือดหนาวนะครับอันผิดต้องขออภัยอีกครั้งด้วยนะครับ โอเค หกชิ้นจิตจะจนและ ไปที่ Google ก่อนแล้วไปที่ Steam ของคุณนะครับ มันจะขึ้นมาตรงข้อความครับ อืมนี่แหละผมแลกมาเยอะแหละ จังไก โอเคกดที่ ตอบรับข้อเสนอนะครับ โอเคครับมันจะนี้อันนี้ไม่ต้องห่วงว่ามันเป็นอย่างนี้เฉยๆกดตกลงไปนะครับ เขาเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วกดยืนยันการแลกเปลี่ยนครับ แล้วกด ยอมรับในการแลกเปลี่ยนครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วไปที่เบราว์เซอร์นะคุณครับไปที่ Gmail ของคุณเองครับ Gmail ของคุณเองนะครับ นี่ครับจะเห็นว่า Steam นะครับ Steam Trade อะไรปะ คนมาชั่นอะไรนี่แหละอ่านไม่ออก ไม่เก่งอังกฤษเรียกยืนยันการแลกเปลี่ยนนะฮะ โอเค ใช้ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย โอเคเมื่อถึงนั้นนี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กดออกหมดเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่จำเป็นการแลกแล้ว ผมไม่จำเป็นแล้วนะครับ แล้วไปที่ ไปเช็คดูนะครับ ถ้าคุณเปิดเกมไว้ก็ได้นะครับมันจะได้เลย แต่ผมเพิ่งเปิด ไปที่ช่องเก็บของนะครับ และไปที่เกม Team Fortress นะครับนี่ไงครับ ผมนี่ไงครับ damage เลยเอา healing เอา healing damage mesh นี่นะครับ อันนี้ก็อันนี้ครับ Rocket Jump นะครับเป็นของ Rocket Jump อันนี้อะไรครับ Helium นะครับ อันนี้ครับ เอา ครับทำไมวะแท็ก แลกเปลี่ยนซื้อขายไม่ได้เอา จะรวมเพื่ออะไร อันนี้ครับอะไรเนี่ย โอเคนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเย้ โอเคไปแล้วนะครับแปดนาที